ช่วงนี้งานเงินยังไม่ได้ดั่งใจ มีสติแก้ไขรับรองว่าจะผ่านไปได้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์นิสากันนะคะ วันนี้อาจารย์มาทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ในช่วงวันที่ 13-19 เมษายนนี้ค่ะ สำหรับเรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ในช่วงสงกรานต์นี้คุณจะต้องบริหารการใช้จ่ายเงินให้รัดกุมก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจตัวเอง เพราะว่าเงินที่คุณคาดว่าจะได้รับเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เข้ามาตามคาด เราก็เงินที่คุณทวงถามลูกหนี้เขาก็มีเกณฑ์ที่จะผ่อนผันการชำระหนี้ไปก่อนนะคะ แต่ถ้าหากคุณมีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องชำระ คุณต้องบริหารจัดการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ไม่ว่าจะเป็นการรีไฟแนนซ์หรือว่าการตกลงขอพักชำระหนี้กับทางธนาคารไปก่อน ถ้าหากว่าคุณสามารถที่จะผ่านช่วงนี้ไปได้นะคะ เดี๋ยวสภาพการเงินจะดีขึ้น คุณก็จะสามารถบริหารจัดการเงินให้ลงล็อกลงตัวได้ค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ ในช่วงนี้ดาวเจ้าเรือนการงานโคจรสถิตในเรือนสหัชชะ ก็คือการติดต่อสื่อสารการเดินทางระยะใกล้นะคะ ในขณะที่ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ เป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวประจำตัวของคุณ จึงมีการหมุนเวียนเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่คุณจะมีนัดพบปะติดต่อต่างๆ อยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะ เราก็จะต้องเดินทางไปนู่นมานี่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณเดินทางไปทำงานด้วยได้พักผ่อนท่องเที่ยวไปด้วย โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดนี้นะคะ ก็จะเป็นการบริหารจัดสรรเวลาได้ลงตัวนะ ไม่เสียทั้งงานแล้วก็ยังได้พักผ่อนไปด้วยนะคะ จะได้ทำงานอย่างมีความสุขค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับท่านที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ในช่วงนี้คนรักของคุณพูดจาไม่เข้าหูสักเท่าไหร่นะทำให้รู้สึกไม่ดี คุณก็อย่าเก็บมาคิดมาก อย่าเก็บมาน้อยใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่ดาวนะคะ รอเวลาให้ใจเย็นลงอารมณ์ดีขึ้นนะแล้วค่อยพูดคุยกันใหม่นะคะ ก็จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ ในส่วนของคนโสดในช่วงนี้มีคนเข้าหาคุณเยอะมากเลยนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นคนไม่ค่อยจริงใจค่ะเพราะฉะนั้นขอแนะนำให้คุณปิดการสื่อสารไปก่อนดีกว่านะคะ อย่าเพิ่งเปิดรับใคร อย่าเพิ่งติดต่อกับใครนะคะ จะได้ไม่ปวดหัวค่ะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้ดาวพุธโคจรมาสถิตร่วมกับราหู ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ และดาวพุธยังเป็นนิจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับลำคอระบบทางเดินหายใจ ไอเจ็บคอหวัดลงคอคออักเสบนะคะคุณจะต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นให้เหมือนกับช่วงที่โรคโควิดระบาดนะคะ ก็คือเวลาออกไปไหนข้างนอกให้ใส่แมสหรือว่ากลับมาบ้านแล้วนะ ก็ให้ล้างจมูกล้างคอล้างมือให้สะอาดนะคะ หรือว่าถ้าเจ็บคอเนี่ยก็รีบพ่นยาฆ่าเชื้อไว้ก่อนจะดีกว่านะ ต้องดูแลใส่ใจตัวเองให้มากขึ้นหน่อยนะคะ กันไว้ก่อนอาการก็จะได้ไม่รุนแรงหรือว่าเรื้อรังค่ะ ในส่วนของมงคลเสริมนะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างนี้ก็อยากจะแนะนำให้คุณมีน้ำอบคันธมาศของท่านอาจารย์ลักษณ์โหราธิบดีติดบ้านเอาไว้นะคะ น้ำอบนี้นะ ผสมน้ำมนต์พันพิธีนะคะ แล้วยังมีกลิ่นหอมตำรับโบราณหอมมากจริงๆค่ะ คุณต้องลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ มีติดบ้านไว้ใช้ส่งน้ำพระในช่วงเทศกาลสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะ และยังใช้ผสมน้ำล้างหน้าอาบตัว เพื่อล้างสิ่งอัปมงคล ขจัดคุณไสยคุณคน โรคร้ายภัยเวรให้หมดไปค่ะ สำหรับวันนี้อาจารย์นิสาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กลับมาพบกับพวกเราทีมโหราศิษย์ฟันธงกับการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์แบบนี้ได้ในทุกๆสัปดาห์เลยนะคะ แล้วกลับมาพบกับอาจารย์ใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ